เอาละครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bee Chilling ครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นคลิปแนะนำวิธีการเล่น Cyberboss นั่นเองครับ ซึ่งเป็น comp reroll ที่เล่นได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองครับ หลักๆเนี่ยเราก็คือจะเล่นในส่วนของ Veigar reroll นะครับทุกคนที่เพื่อนๆเห็นอยู่เนี่ยก็จะเป็นบอร์ดนะครับที่เรา cap ในส่วนของตอนเลเวล8นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยเราเล่นยังไงนั่นเอง ในช่วงของเริ่มเกมนะครับ เราจะเล่นก็คือได้ในส่วนของ Techie มา แล้วก็มีในส่วนของไอเทม AP ครับ ถ้าเรา opener ได้เป็นไชวาน่าคู่ Veigar Poppy แบบนี้เนี่ยโอ้โหจะเก่งมากนะครับ เพราะว่าเราได้ทางแบชั่น Techie คู่กันเนอะส่วนสล็อตอีกสล็อตหนึ่งเนี่ยจริงๆเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่ผมใส่ไซร่าเนี่ยก็เพราะว่าเราจะเล่นเป็น4 Techie เวลหน้าก็ได้นั่นเองครับเนี่ยแบบนี้มันเลยเล่นได้ง่าย แต่ขอแนะนำนะครับ ต้องมีไอเทม AP ด้วยนะ ถ้าไม่มีเนี่ยจะแอบเล่นยากมากๆเลยนั่นเองครับ มาดูต่อในช่วงของกลางเกมนะครับ ทุกคนช่วงนี้เนี่ยเราก็จะเล่นโซโลเลเวล6นะครับทำ Poppy Veigar ไชวาน่าให้ 3 ดาวนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ตั้งบอร์ดเป็น 4 แบชั่นก่อน อีกสล็อตหนึ่งเนี่ยที่เลเวล6นะครับ จะเติมมอเตอร์ไคเซอร์รอไว้ก็ได้นะหรือถ้า damage ขาดก็เติมส่วนของ Techie อีกอันนึงก็ได้ และการที่เราลงมอเตอร์ไคเซอร์นะครับ เราสามารถเปลี่ยน frontline เป็นเวอร์ชัน bruiser ก็ได้นะครับ ถ้ามันมาเยอะๆเนอะตรงนี้เนี่ยก็เลยในช่วงของกลางเกมค่อนข้างเก่งมากๆเลยนั่นเองครับ และหลังจากที่ไชวาน่า Veigar 3 ดาวแล้วเนี่ยเราค่อยๆอัพเวลไปนะครับ แต่ถ้า Veigar มัน 3 ดาวแบบเยอะมากๆอย่างเงี้ยทุกคน และไชวาน่าไม่3นะครับ เราสามารถขึ้นเวลไปหาตัวแท้งอื่นแทนได้นั่นเองครับ มาดูต่อในช่วงของ late game นะครับ ก็คือตอนเลเวล9เลยนะครับ เราจะ cap มากๆนะครับทุกคน เพราะว่าเราจะเติมเป็น4 Cyberboss เนอะลง Ziggs ลง Kobuko ไปนะครับ แล้วก็เติมแบนเติมนิโกเติมเอโคนะครับ บอร์ดเราจะครบเครื่องมากๆ ได้ทั้ง Street Demon 3 Strategist แล้วก็4 Techie 4 Cyberboss นะครับ เนี่ยเป็นบอร์ด win out ที่เก่งมากๆนะครับทุกคน ถ้าของแทงไม่ดีไชวาน่าไม่3นะครับ ก็ย้ายให้ Kobuko ก็ได้นะครับ แล้วก็พยายามหาของให้ตัว Cyberboss ทุกตัวเลยนะครับ เพราะว่าเราเป็นบอสทุกตัวแล้วนะครับ เมื่อเราเป็น4 Cyberboss นะครับ แต่มันจะมี super boss ตัวหนึ่งนะก็เลือกเอานะครับ ระหว่าง Veigar กับ Kobuko นะครับ แต่ส่วนตัวผมชอบ Veigar มากกว่านั่นเอง อันนี้คือบอร์ด win out level 9ของ comp Cyberboss นั่นเองครับ มาดูต่อในช่วงของไอเทมนะครับ ไอเทมเนี่ยผมแนะนำนะครับก็คือ blue buff เลยนะ อันนี้ TS แล้วก็นาชอก็ TS นะครับ อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นเฮเทคกันเบดหรือจูก็ได้นะครับ ในส่วนของ Veigar แล้วก็อันอื่นเนี่ยก็จะเป็นพวกไอเทม support Shade ตัดต้านเวท ตัด heal คองแท้งเงี้ยผมจัดให้หมดเลยนะครับเป็น TA กับ TB นะครับแต่หลักๆเนี่ยเล่น Cyberboss ต้องมี blue buff Veigar นะครับถ้าโชจินเนี่ยผมว่ามันยังไม่เท่าไหร่นะครับ blue buff เก่งกว่าเยอะเลยนะ และมาดูต่อในส่วนของ Augment นะครับ อันนี้นะผมให้ Priority กับ Augment ที่เป็นในส่วนของ Combat เก่งๆนะครับ เพราะว่าตอนสุดท้ายเนี่ยเราเล่น reroll นะครับ การที่เราจะ win out lobby นี้ได้เนี่ยก็คือเราต้องได้ในส่วนของ Combat ที่เก่งๆ มากๆ ผมเลยจัดให้เป็น TS นะครับ แล้วก็มีอันนึงนะพวก Too Much Value หรือ Starry Night เนี่ย อันเนี้ยผมจัดให้เป็น TS เช่นกัน เพราะว่ามันทำให้เรา roll 3 ดาวได้ง่ายขึ้นเนอะใช้ไว้หน้า Veigar 3 ดาวเนี่ย ก็เร็วก็ดีครับ อันนี้เลยจัดให้ TS อันอื่นเนี่ยก็คือ combat แบบเก่งๆ ไปเลย Blazing Soul Lotus แบบนี้เก่งมากนะครับ เพื่อนๆหยิบได้เลยนะ ซึ่งผมก็มีคลิปการเล่นให้ดูด้วยนะครับทุกคน แต่ก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับ ยังไงผมฝากสปอนเซอร์ไว้ด้วยนะครับ หลังจากดูแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็รับชม gameplay แบบ B-Cap ได้แบบยาวๆเลยนั่นเอง
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกมใหม่ Teamfight Tactics Mobile ในราคาสุดคุ้ม ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ LINE พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม Teamfight Tactics Mobile บนเว็บ ซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้เลยพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งลดแบบนี้ต้อง Richman Shop เท่านั้น
มาดูกันที่ augment แรกกันเลยครับทุกคนเราจะเล่นเป็น Veigar นะครับ เดี๋ยวเรา roll ขวาก่อน อุ้ย อันนี้ออกก็คือ skill ของ Cyberboss เนี่ยจะลดพลังชีวิตของศัตรูลงด้วยนะครับ อันนี้ผม scout ดูก่อนนะว่ามีคนเล่นหรือเปล่า ไม่น่ามีนะครับ อันนี้ผมหยิบเลย แล้ว augment นี้เนี่ยก็คือเล่น Cyberboss Vertical เลยนะครับ ตรงนี้ผมมี Veigar แล้ว แล้วก็ Poppy ด้วยนั่นเองครับ ก็ทำให้เราสามารถเล่นได้นะครับ แล้วก็ล็อบบี้นี้เนี่ยเป็นล็อบบี้ในส่วนของเออร์กอดนะครับ ก็มันแจกเงินนะเราเลยมี 10 บาทค่อนข้างเร็วนะครับ ทุกคนตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ frontline ก็ไม่แย่นะครับ เป็นบูเซอร์ด็อกเตอร์มุนโด2แล้วก็ Y 2ดาวนั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ในส่วนของแบชชั่นก็ตาม แต่ก็ได้อยู่ครับ มัน 2 ดาวนะ มันอัปเกรดนะครับ แล้วตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าค่อนข้างโอเคมาก ผมทำ20 ได้เลยด้วยนะ เออ นี่ทำเลยนะครับ ชนะได้ก็จะสบายๆครับ frontline ค่อนข้างอัปเกรดเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ผมจัดบอร์ดกันนิดนึงนะครับ อ่ะ เล่นเป็นแบชชั่นไปด้วยนะเชเวน่า ผมน่าจะเล่นเป็น บูเซอร์ผสมเทกกี้ด้วยนะครับทุกคน เออ เนี่ย เอาตั้งแบบนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเฟกอีกทีหนึ่งนะ และขอตัดมาในรอบของก่อนที่จะเข้ามอนเลยนะครับ ผมยังรักษา win streak ได้อยู่นะครับ ก็คือ 4 win streak นั่นเอง แล้วก็ตั้งบอร์ดเป็นในส่วนของแบชชั่นลงไชวาน่ากับ มอร์เดไคเซอร์แล้วนั่นเองครับ ตรงนี้ อุ้ยจะติดบอมเบิลไหวหรือเปล่านะครับ
มีกันเบสก็ดูดเลือด frontline นิดนึงนะครับค่อนข้างได้อยู่ครับ frontline มันอัปเกรด damage เราขาดนิดนึงแต่มันลดเลือดศัตรูเนาะตรงนี้ ก็ไหวครับชนะไป เอาวะ ไอ augment แรกเนี่ยนะครับผมชอบมากนะเพราะว่าเมื่อใช้ skill เนี่ย Cyberboss มันจะลดพลังชีวิตศัตรูเลยเนาะ 20% นะครับแล้วก็ unit Cyberboss เนี่ยจะได้รับความเสียหายน้อยลง 20% ด้วยจากศัตรูที่มีค่าพลังชีวิตสูงสุดน้อยกว่านะครับเท่ากับว่าเรายิ่ง ลดเลือดของอีกฝ่ายได้เร็วเท่าไหร่เลือดต่ำกว่าเราเท่าไหร่นะครับก็นั่นแหละ value ตรงนี้ก็จะมหาศาลเลย 20% นี่โคตรเยอะนะทุกคน อ่ะตรงนี้ผม ได้ในส่วนของ item ค่อนข้างโอเคนะต้องหา tier อีก tier นึงนี่น่าจะแจ่มจัดนะ ดูซิได้หรือเปล่าโอเค ไม่มีเป็นซันไฟได้อยู่นะ นี่แล้วก่อนมันแจกอีกแล้วครับซื้อ Poppy แล้วก็โลชัยวาน่า2อุ้ยมีเซนจูนี่เลยว่ะ เล่นก่อนดีไหมโลโอ้โห โอเค แล้วมันฮิตอะไรขนาดนั้นนะ Veigar 2เซนจูนี่แพ้แบบนี้เอาไงดี ไม่เอาแล้วกันโลโอ้โห Veigar ออกโคตรเยอะเลยโอเค ผมว่าเราเล่นบอร์ดนี้ไปก่อนเนาะ ดีสุดแล้วนะครับทำเป็น ซันไฟไปเลยนะครับแต่รอบนี้นะครับมาเจอคนเล่น Anima Squad ครับ Veigar คืออยากได้ blue buff มากนะ บอร์ดผมมันดูแบบ แหว่งแหว่งว่ะทุกคน ตรงนี้เล่นแบชชั่นคือเก่งนะแต่ว่า mod มันแพงไงมันก็เลยต้องแบบยัดบูเซอร์นะ เดี๋ยวเราเล่น slow roll level 6เนี่ยแหละครับทุกคนไหวไหมเนี่ย ลดเลือดแต่เรามีกันเบด ยิงดูดเลือดอีกที ตายไหมน่ะ อุ้ยเกือบโอเคคนนี้กด6ตามด้วยว่ะทุกคน โอเคแล้วมาดู augment อันที่2กันนะครับเป็น augment สีทองนะเราหยิบอะไรดีวะเนี่ยโลกลางทิ้งแล้วกันนะขวาเนี่ยก็น่าสนใจนะครับ Blazing Soul นี่คือถ้าเป็นลุงเก่งมากนะทุกคนก็หยิบได้อยู่ด้วยนะ อ่ะผมโลขวาแล้วกันโอเคหยิบเป็น Blazing Soul ได้เป็น Echo ครับตรงนี้ nerf เลยดีไหม อย่างละกันเนาะครับโอเค Poppy 2ดาวครับ อ่ะเล่นเป็น4เทกกี้ไหมชัยวาน่า3ได้นี่คืออึดจัดๆนะแต่ถ้าไม่3ครับเพื่อนๆก็ ไปเล่น Kobuko เนาะแต่อย่างน้อย Veigar ต้อง3นะครับ ถ้าได้บูบับคือบ้าเลย เอาวะ ไหวไหมเจอในโตครับ มีซันไฟแล้วขาด ในส่วนของเฉดนะครับ เอาวะลดเลือดใส่ลดเลือด Veigar ตัวนี้ใช้ skill ปึ้ง ยังเลือดร้อยอยู่นะ กลับมารอบของเราครับ roll ต่อซื้อตัว2คอร์ไว้อุ้ยเอ็กโคแพรสกาเนอร์ไม่ใช่เฮ้ย อ่ะซื้อนี่ไว้แล้วกันนะ โลใช้หน้าออกเยอะจัดว่าอยู่แล้วโอเคอีกทีนึงโอโลแถม แล้วรีบขายทำไมก็ไม่รู้ ติดนิสัยเสียมากนะไอไซร่าจริงๆเมื่อกี้เก็บไว้ก่อนได้นะเผื่อแบบอะไรชนะใช่ไหมมันก็ value นะครับแต่รอบนี้ครับมาเจอคนเล่น ไซเฟอร์เว้ยทุกคนเอาว่ะ มีไซเฟอร์ซะด้วย เราไหวหรือเปล่า เอาครับจะรับเวทตีเร็ว ยิงรัวๆขอเทียอย่างหนึ่งคือบ้าเลยครับ โอเคตรงนี้ก็ชนะไปครับได้อยู่เดี๋ยวเรามาดูของในวงกันนะครับว่าจะเหลืออะไรอุ้ยผมเอามอเตอร์ไคเซอร์แพรดีกว่าทุกคน ได้อยู่นะ ไป และน่าจะทำ spark เลยหรือเปล่านะโหดีมากนะได้มอเตอร์ไคเซอร์2ดาวตรงนี้นะ เอ็กโคออกอีกแล้ว อ่ะโลก่อน เล่นนี้แทนแล้วกัน ได้ Veigar มาอีกตัวครับ อ่ะได้อยู่ได้อยู่ โลแถมด้วยเป็นไง spark ไปเลยปลอดภัยไว้ก่อน แล้วรอบนี้ครับมาเจอคนเล่นแอนิมาครับผมเป็นฟิชโบด้วยสวยแล้วทุกคนถ้าเขาแบบทะลุทะลวงมาโดนตัวผมนี่สวยอยู่นะ เอาวะ ฟิดเดิลนี่ก็เป็นเฉดได้อยู่นะแต่เรามี spark แล้วครับ ยิงไง กระสุนนี้ ตรงนี้ก็ชนะไปครับ อยากให้ฮิตเร็วๆหน่อย กลับมารอบของเราครับตรงนี้เรายังอัปเกรดอยู่นะผมโลก่อนแล้วกัน ปึ๊บ ที หมอด3ปึ๊บ ไม่มีแล้วทุกคน โอเคไม่เอาแล้วกันนะอีกทีนึงโอ้โห <laughs> ถ้าชนะตรงนี้ได้นี่คือจะแจ่มจะจัดนะ แล้วมาเจอคนเล่น สตีเดมอนหรือเปล่าแต่เขาได้แอนนี่นะ เล่นเป็นแอมไปก่อนนะครับเขาอาจจะเป็นแอมก็ได้นะครับหรือจะเป็น Veigar ก็ได้ หรือจะเป็น สตีเดมอนก็ได้นะครับแต่เขาไม่น่าเล่น Veigar แล้วเนาะ contest เรานะครับ แอนนี่ ปุ๊บตีลดเลือด แรงมากครับ true damage ด้วยชนะไปครับ สายลดเลือดตรงนี้ไม่สนไม่แคร์เป็น true damage เอาว่า ฟินเดอร์ซื้อไว้ก่อนครับ โลต่อ มันจะออกให้ไม่โอเค
The quiet before battle.
ได้อยู่ได้อยู่อ้าวผมขายกากัดทิ้งไว้ด้วยวะ Poppy เก็บดีไหมเนี่ย เก็บไว้ก่อนละกันเนาะ
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามอน drop อะไรให้เรานะผมอยากได้ blue buff ว่ะ ฟิดเดิลเหรอไม่นี่ไง blue buff เห็นหรือเปล่า BeeChilling เห็นแล้ว นาชอเลยนาชอเลยนาชอบ้าเลย โอเคไม่มีครับ และ ได้อะไรหมัดอุ้ย สปาร์กเหรอเค Veigar ขาดไม่เยอะครับ โดนมี Ziggs มาด้วย แบบนี้เล่น Ziggs เลยหรือเปล่าอุ้ย Veigar ออกอีกแล้วครับฮิตเร็วอยู่นะแต่ชาวนามันจะฮิตหรือเปล่าอุ้ย ไม่กูซื้อหมด ซื้อหมดแค่นั้นอีก turn หนึ่งกูไปหมด โอเคแล้วมาเจอคนเล่นแอนิมาอีกแล้วครับ ผมทำจูเลยดีไหม โอเคจูไปก่อน จะได้ขัด item เพราะไงเดี๋ยวเราเล่น Ziggs ด้วยนะครับ ไหวไหมตรงนี้ ชนะ3หน่อยครับ ปึ๊บปึ๊บโอเคชนะไปครับ ดูกันที่ augment อันที่3ครับโอ้โหเป็น augment ลุงเลยผม roll กลางทิ้งไหมแล้วก็ roll ซ้ายครับได้หยิบเป็นโลตัสเก่ง เฮโลเลยนะมันใกล้แล้ว
A coin's
Veigar ฮิตเหลือใช้ไม่ได้โอ้โหฮิตเร็วจัดอัพเวลลง Ziggs เลยนะครับอย่างนี้ บ้าเลยก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น ดีไหมหรือเล่นแบบนี้ไปก่อนนะบุยเซอร์บวกเลือดเยอะครับไอ้มอดมัน2ดาวด้วยครับแต่รอบนี้ครับมาเจอคนเล่นแอนิมาครับ sniper focus ซายานั่นเองครับ ไปด่าไปเลยโตจินอีกสักชิ้น โลตัสครับตรงนี้สายยื้อไหวหรือเปล่าโอ้แท้งเราแบบ เจ็บอยู่นะ โอ้ โอ้ โหไม่ไหวไม่ไหว วันนี้เวล8ฮิตแล้วเงิน30มีวีโก้แพ้ด้วยวะ <laughs> บ้าจัดไหวไหมเนี่ยกูเนี่ยกลับมารอบของเราครับ ตรงนี้ผมว่าผมเปลี่ยนแม่งเลย Strategist Damage จุกๆดีกว่า นี้ฟินเดอร์แหละเนาะ4ไปก่อน และรอบนี้ครับมาเจอคนเล่นไซเฟอร์แคทเอาแล้วด้วยเป็น456นะครับ แต่ผมว่าผมน่าจะไหวอยู่นะ เขายังไม่ได้ใช้เงินเยอะขนาดนั้นนะ ปึ๊บ ไหวไหม ยิงไงละลายไง เลือดทีละ20นี่ไงหายไง โอเคครับไหวอยู่ครับชนะไป มาดูของในวงกันนะครับว่าเราจะหยิบอะไรนะโอ้โหไม่เหลืออะไรแล้วทุกคน โอเคเอาเป็นล็อตละกันนะครับกลับมารอบแล้วครับโอ้โห Ziggs up ทุกคนผม high roll จัดนะตานี้เนี่ยแม่งอัพที่เลเวล7แล้วมาพร้อมกันแบบนี้ได้ไงวะ ดวงดีจัดนะครับและรอบนี้นะครับมาเจอคนเล่น อาเฟนะ
โอ้โหสามวอร์มอกเลือดบึ้มบั้มแต่ว่าเขาต้องโดนลดเลือด ด้วยผลของ augment แรกเราไหวไหมเนี่ยกูตีตายไหมน่ะ โอ้โหโคตรอึดเลย โอ้เลือดโคตรเยอะ โอ้ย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 ไม่ไหวแพ้ไปครับ แต่รอบนี้ครับมาเจอคนเล่นแอนิมาฟิชโบนั่นเองครับ เอาวะ เดี๋ยวหน้า2ดาวแล้วมีแซกใส่ตรา แอนิมานะครับ แซกแยกล่างครับ แต่ว่าเรา burst damage หรือเปล่า เหมือนผมไม่ไหวใครแล้วอะทุกคน แปลกๆโอ้โหคนนี้ไหวไหมเนี่ย โอ้โหไม่ไหวอยู่ดีนะ แอนิมาโคตรแรงฟิชโบนกลับมารอมอนครับค่อยๆ up level ไป scout หน่อยครับ แอมนะคนนี้เล่นแอมซิกนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามอน drop อะไรให้เราครับตรงนี้ ออกของแทงแจ่มๆโอเคหยิบของเปิดเป็น เบลนะครับได้นาชอสักที มีอะไรดีๆไหม โอ้ โคตรรวยเลยว่ะเราอะ มีตัดฮิวแล้ว red buff มีแล้วเป็นนาชอแล้วกันนะ นาชอ ขยับขึ้นลงนะครับตรงนี้ทุกคน เติมนะครับเลอบองอัพเวลไป spark 2 spark มันคัด item อื่นๆได้ไม่ดีครับ โอ้คนนี้เวล9เลยว่ะไหวไหมเนี่ยกูเนี่ย เวล9โหมีสมีล่าแล้วด้วยครับ เราเป็น spark 2อันแต่ไม่มี augment ว่ะทุกคน โอ้โหแรงทั้งนั้นเลย โอ้ยอึ๊บโอ้โหแพ้ครับ เกมตึงจัดเนี่ยครับพอเรามาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย priority ต่อไปคือเราต้องหา Kobuko ให้ได้เว้ยทุกคน ลงอันนี้ไหม ลงเป็นบูเซอร์หรือเป็น strategy แล้วกันผมเอา damage แล้วกันนี่ผมต้องกัดฟันขึ้นเวลนะผมคงไม่ roll นะครับแต่รอบนี้ครับมาเจอคนเล่นไนโตรครับผม จิน item ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ผมน่าจะไหวนะ เปิด ผมติดกากอยแต่ว่าใครสน ตี ของแท้งผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตี ยิง damage มันไม่ได้เวอร์ครับมันเป็นกันเบสนั่นแหละแต่ว่า ก็ได้อยู่ครับกันเบสจริงๆมันจะเหมาะกับ ได้ augment ที่มันฟาร์มเทคกี้อ่ะ damage AP อะครับ มันจะเก่งมากเพราะว่าเรามี damage จากการฟาร์มอยู่แล้วใช่ไหม AP ถาวรครับแต่ตรงนี้ก็ไม่แย่นะโอเคแล้วมีแบนครับผมลงแบนไปเลยรอเปิดในส่วนของไอ้นี่ไหม
สี่ Demon เวลหน้านะครับ โอเค scout กันหน่อยครับ Strategist Amp Anima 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 โอ้โห Anima สาบานบ้าจัด นี่ผมเปิดเลยดีเปล่าวะเนี่ย โอเค ยังดีกว่า ยังดีกว่า โหไม่ทันด้วยนะครับ แต่รอบนี้ครับมาเจอ Anima ครับซายา Sniper Focus ครับ ยิงครับ เนี่ย damage มันขาดขาดเว้ย ตอนนี้นะ โอ้แทงยืนไม่ได้ทุกคนละลายเป็นขี้เลยดิ โอ้โห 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 แพ้ไหมครับ เขาเวล9กันโคตรเร็วเลยนะ เขาโฟไหมเนี่ย นี่ไซเฟอร์นะครับ เรามาดูของในวงกันนะครับ เอาเป็นดีคอเหรอนะ แม่งไม่เหลืออะไรดีๆเลยทุกคน อีเวนต์เช้าไม่ใช่ ตาซินดิเคตนี่หนักจัด เอามาทำไมเนี่ย อ่ะถอดของเลยเปลี่ยนใหม่นะครับ กดเวลไปเลยแล้วกัน แล้วเดี๋ยวหา โอเค มีนิโกะได้อยู่นะ position ใหม่กันหน่อยครับ ตรงนี้ ได้ Street Demon แล้วด้วยนะครับ อะไรดีกว่าเนี่ย ใส่ไป สปาร์คนิโกะแล้วกัน เวล9แล้วครับ รอหาในส่วนของ Kobuko 1ตัวนั่นเอง มีไหมเกมเนี่ย คนนี้ซายาฟิชโบน เจอฟิชโบนนี่คือผมลุ้นตลอดนะแม่ง จะตีตัว carry ผมหรือเปล่าแค่นั้นแหละโอเค นี่ก็ชนะไปครับ แต่ว่าดีคอเมื่อกี้มันไม่ได้ดีนะทุกคน เพราะว่าคนเล่นแอนิมาเยอะนะครับ แต่ว่านั่นแหละ มันหยิบอะไรไม่ได้เลยนะครับ กลับมารอบของเราครับ ผมคงไม่โลเนาะแต่รอบนี้นะครับ มาเจอคนเล่น Strategist Amp นั่นเองครับทุกคน โอ้ยเวล10แล้วด้วยทุกคนอะไรวะเนี่ย โอ้ my god เฮ้ยแต่เราแรงอยู่นะตรงนี้ ยิง โอ้ยโดนลุมกระทืบ โอ้โห ไม่ไหวทุกคน โอ้โหคนนี้เวล10โหดจัด เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามอน drop อะไรให้เรานะครับ ตรงนี้ผมต้องอัปเกรดบอร์ดแบบจุกๆแล้วนะครับ เปิดของนะครับ หยิบอะไรวอร์มอกแล้วกันนะ โอเคแล้วได้ Kobuko แล้วครับมา ได้เวลาออกอาละวาด ครับ โลเลยโลเลย อัปเกรดหน่อยเฮ้ย แบนอัพนะครับ ตรงนี้ผมอยากได้ Kobuko 2ดาวอะครับ โอเค วอร์มอกนี่ใส่ให้ Kobuko เก่ง ถูกไหมได้ซีซีด้วยครับ ปุ๊บ spark ทิ้งเลย โอ้โห แล้วมี GG แบบนี้ครับ แจ่มเลยแจ่มเลย โอเคใส่ไปก่อนวีเซอร์ใส่
ใส่นิโกะจริงๆผมว่าใส่ มอดเก่งกว่านะเพราะว่าวอร์มอกมัน value กับพวกแบบบูเซอร์ครับ มัน double เลือดขึ้นมาอีก แต่ตรงนั้นคิดไม่ทันเนาะ เนี่ยพอเป็น4 Cyberboss แล้วมีภาพขึ้นเยอะนะครับ แถมได้ GG ด้วยนะทุบของเก่งซะละตรงนี้ก็ชนะไปครับ เอาวะ Kobuko 2เลย บ้าเลย โอเคเหลือ3คนสุดท้ายแล้วด้วยนะยัน stage 6-2ครับนิโกะมา แบนไม่ได้ใช้ผมว่าผม position ใหม่เลยดีไหม ทุกตัวเป็นบอสครับแบบนี้แล้วของ Kobuko โคตรดี เจอครับแอนิมา sniper focus ครับผม ยิงไง วิแซกแยกล่าง เรามีทีซี โอ้มันโดดเป็นลิงเลยวีโก้ เป็นไงเอาวะรุนแรง ยิงปึ้งชนะครับ เอาวะ Kobuko 2หน่อยเร็ว ถ้า2เนี่ยผมว่าผม win เอาได้นะครับ นิโก้2ก็ได้แทงครับเหลือตัวตัวแล้วครับ โอเคผม roll เลยไหม ไม่มีภาพโอ้โหแล้วเจอเวล10กูไหวปะเนี่ย position ยังไงวะนะโอ้หมายกูหนิดและมาเจอกันเลยครับ เขากาเลน2ดาววีโก้2ดาวอะ ไหวไหม ทุกตัวเป็นบอสเราเอาหน่อยหนู ยิง ที่ซามิล่าแม่งอึ๊บอุ้ย แค่นึง เฮ้ยโดนหมีกระทืบเดี๋ยวโอ้โหกูแพ้หมีโอ้เอาอะไรดี มีอะไรดีวะเนี่ยทุกคนตรงเนี้ย วีเซอร์เพิ่มไม่ใช่ใช่เหรอ ผมไม่มีอะไรดีเลยว่ะทุกคนผมเอาไททันแล้วกันไหม เอาไปไม่รู้เอาอะไรไม่ออก โลต่อครับ เมื่อกี้เรานิดเดียวเว้ยทุกคนผมว่าถ้าเราอัปเกรดบอร์ดนิดนึงเราไหวนะเนี่ย ไททันอ่ะผมย้ายเลย ใส่ให้น้อง Poppy ไปเลยครับไหนๆก็เป็นบอสทุกตัวแล้วก็ใช้ให้มันคุ้มๆไปและมาต่อกันเลยครับ โอ้เขามีเงินอยู่40เลยนะเวล10มีเงิน40คือเก็บเงินไว้ทำไมวะเนี่ย ป้าจัด ไหวไหมเนี่ย โอ้ อุ้ย มีภาพอยู่เนี่ย เอาว่ะ ไม่รอบนี้ ไหวเลยครับชนะครับเวล10 damage ซีโคตรเยอะ roll เลย roll เลย อัปเกรดหน่อยนิโกคุงไม่ฮิตชิบหายแล้ว ตรงนี้เขา roll แล้วอะสมิล่าจะ3แล้วแอนนี่ครับกำลังจะทำแอนนี่นะครับ Kobuko ไลท์สุดท้ายทั้งคู่แล้วครับและมาเจอกันเลยครับ
เขาเป็นไม่มีไอเนี่ยทุกคนไม่มี combat อ่ะผมเป็น3 combat อ่ะเห็นไหมเนี่ยในช่วงของ late game ครับ ถ้าเราไม่มี combat อ่ะ เราก็ที่1ยากนะครับแม้ว่าเราจะเวล10แล้วนอกจากเราจะแบบหยิบแต่ econ แล้วทำ4บาท3ดาว5บาท3ดาวได้เนี่ยมันคือ win con ของในส่วนของ การที่หยิบแต่เงินนะครับตรงนี้ผมหยิบ combat ครับผมก็เลยชนะไปครับ3 combat late game จุกๆโอเค และนี่คือวิธีการเล่น Veigar นั่นเองครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ